สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านสวยทำเลดีนะคะพิกัดอยู่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ตรงนี้นะคะอยู่ในเขตเทศบาลเนาะและบ้านหลังค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ขนาดเนื้อที่คือ 296 ตารางวานะคะ แล้วก็เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย บ้านพร้อมที่ดินนะคะ9,900,000 บาทนะคะ ราคานี้ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ถ้าลูกค้าท่านไหนมีความประสงค์จะยื่นขอสินเชื่อกับธนาคาร ก็สามารถมาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ตัวหน้าบ้านของเรานะคะ ติดถนนบายพาสนะคะ4เลนนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ สามารถทะลุออกไปตำบลเขาพระได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะจะเข้าตัวเมืองนครนายกนะคะ เช่นโรงพยาบาลนครนายกนะคะเลี้ยวเข้าตรงนี้เลย ถนนตรงเนี้ยแค่ประมาณ2 กิโลก็ถึงโรงพยาบาลนครนายกเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครนายกเลย ถนนนี้มีรถสัญจรค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็แถวเนี้ยก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านเนี้ยนะคะ ตัวบ้านของเราจะอยู่ขวามือของเหล่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของอะค่ะเขาทำมีห้องทั้งหมดเลยอ่ะ10 ห้องเลยนะคะ เป็นหอพักให้เช่านะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยจะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ เขาก็ทำแบ่งห้องให้เช่านะคะ มีห้องน้ำในตัวเนี่ย มีให้เช่าทั้งหมดด้วยกัน8 ห้องนะคะ แต่ตอนนี้ทางเจ้าของจะขายก็เลยไม่ได้ให้ผู้เช่าเช่าแล้วนะคะ แล้วก็มีห้องนอนนะคะ ด้านบนนะคะ มีห้องนอน2 ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำ2 ห้องน้ำนะคะ ด้านล่างอะค่ะ เดิมทีเดียวทางเจ้าของจะทำเป็นร้านอาหารนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่กั้นไว้ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับ ลูกค้าที่จะเข้านะคะ แล้วก็ด้านหลังของบ้านหลังเนี้ยค่ะ ก็จะมีบ้านพักนะคะ ให้เช่าอีก3 ห้องนะคะ ตรงนั้นตอนนี้มีผู้เช่าอยู่นะคะเขายังค้างผู้เช่าอยู่อีก1 ห้องนะ เฉลี่ยตรงด้านหลังอะค่ะ เขาก็จะให้เช่า ราคาถูกสุดคือเดือนละ 1,800 ราคาแพงสุดเดือนละ 2,800 นะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีบ้านเลขที่อยู่4 บ้านเลขที่เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังที่เป็นห้องพักอะค่ะ เขาขอบ้านเลขที่ไว้ทุกห้องเลยนะคะ พาดูบริเวณรอบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเหล่งค่อยพาเข้าในบ้านนะคะ ตัวหน้าบ้านนะคะหันหน้าออกเป็นทิศเหนือนะคะตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ7 เมตรเนาะตรงด้านหน้าค่ะจะเป็นสี่แยกนะคะตรงนี้บายพาสนะคะ นี่อันด้านหน้าเขาจะทำรั้วเป็นแบบนี้เนาะตัว บ้านนะคะพื้นที่อะค่ะเขาก็ทำระดับเท่ากับถนน4 เลนเลยนะคะเนี่ยระดับเดียวกันเลย อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะ อันนี้นะคะทำรั้วไว้นะคะ ตัวบ้านค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะเจ้าของคุมการก่อสร้างเองนะคะกว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลาหลายปีพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าเจ้าของเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อนเนาะ นี่ก็เป็นลักษณะบ้านนะคะ ลมเย็นมากเลยก็มีรั้วนะคะแล้วก็มีที่จอดรถนะคะที่จอดรถก็จอดได้ประมาณ 6-7 คันเลยนะคะเนี่ย ที่จอดรถ แล้วก็บริเวณรอบบ้านก็ เทพื้นคอนกรีตไว้หมดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านพัก3หลังที่3ห้องที่เหล่งบอกไว้นะคะ อันนี้จะมี3ห้อง นะคะ มีบ้านเลขที่ทั้ง3ห้องเลยนะคะ บ้านนี้นะคะปลูกเสร็จตอนปี2559นะคะ ก็อายุประมาณสัก7ปีได้นะ มี2ชั้นเนาะ เหล่งพาขึ้นไปบริเวณบ้านนะคะ ด้านซ้ายมือของเหล่งก็จะเป็นห้องนะคะที่เหล่งบอกว่าทำเป็นห้องพักนะคะแต่ถ้าท่านไหนเอามาซื้อมาแล้วไม่อยากทำเป็นห้องพักหรือหอพักนะคะก็สามารถทำเป็นโรงเรียนติวหนังสือได้เลยนะคะแบ่งเป็นห้อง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 ไว้สำหรับติวหนังสือได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เปิดได้เนาะ ในตัวห้องอะค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นะคะเข้ามาในห้อง นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นห้องนอนเตียงเขาก่อสร้างเป็นเตียงก่อปูนมาเลยนะคะเป็นฐานปูนเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ไม่มีผู้ให้เช่าไม่มีผู้เช่าเนาะเพราะว่าทางเจ้าของอยากขายนะคะ เครื่องปรับอากาศไม่มีนะคะ ที่นี่ ขายตามที่เห็นเลยนะคะ ด้านล่างมี4ห้องเนาะห้องพักนะคะมี4ห้อง แล้วก็ด้านบนนะคะก็มีเหมือนกันอีก4ห้องนะคะ เรามาดัดแปลงเป็น service room ก็ได้นะคะเป็นห้องพักรายวันก็ได้เนาะ อันนี้ตัวบันไดขึ้นไปชั้นบนเนาะก็จะเป็นหินอ่อนนะคะราวบันไดเป็นสแตนเลส อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะถ้าทำความสะอาดดีๆจะสวยมากๆเลย มีด้านบน อันนี้มี4ห้องเหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะ มี4ห้อง แล้วก็ห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่เป็นเจ้าของอยู่นะคะจะมี2ห้อง นะคะ นี่ที่เป็นเจ้าของอยู่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำ ผ้าก็ทำเป็นหลุมนะคะ สวยงาม ดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ส่วนบริเวณโซนร้านอาหารนะคะเดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมนะ เหล่งอยากให้ดูห้องนอนก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะอันนี้ก็จะเห็นวิวบรรยากาศนะคะที่นี่นะคะจะเป็นตำบลบ้านใหญ่ที่เห็นวิวเขานะคะชั้นบนเนี่ย ลูกค้าก็จะเห็นวิวเขานะคะสวยงามนะคะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะเขาตัวนี้จะสวยเพราะว่ามันจะมีหมอกลงแล้วลูกค้าดูรถนะคะ รถวิ่งค่อนข้างเยอะเนาะถ้าไม่ได้ทำเป็นโรงเรียนติวจะทำเป็นร้านอาหารต่อหรือทำเป็นธุรกิจอื่นๆได้อีกเยอะเลยหรือถ้ายังไม่ทำอะไรนะคะก็ซื้อไว้ปล่อยให้เช่านะคะก็ค่าเช่าก็เหมือนดอกเบี้ยดีกว่าเอาเงินไปฝากแบงก์เนาะ เพราะว่าค่าเช่าตีเฉลี่ยห้องด้านบนนะคะเขาจะให้เช่าไอ้8ห้องเนี่ยค่ะห้องละ 3,000 ส่วนด้านล่างก็เฉลี่ยก็คือห้องละประมาณ 2,200 เนาะ เดือนหนึ่งถ้ามีผู้เช่าเต็มอะค่ะก็เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 30,000 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ยังไม่รวมเก็บส่วนต่างค่าไฟอีกเนาะเพราะว่าจะได้มีส่วนต่างที่ค่าไฟอีก อันนี้นะคะห้องนอน ตรงนี้ทำเลดีมากๆเลยนะคะจะเข้าตัวเมืองก็ค่อนข้างง่าย ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใหญ่ที่นี่เน้นห้องน้ำใหญ่นะคะ ตัวพื้นทางเดินด้านบนนะคะก็จะเป็นปูกระเบื้องไว้นะ ก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหน้าที่เขากั้นไว้สำหรับร้านอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนด้านล่างนะคะที่เดิมทีเดียวเจ้าของจะทำเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นประตูกระจกเปิดออกไปได้เนาะ เราจะมีเคาน์เตอร์นะคะ ด้านนี้ทำเคาน์เตอร์ มีซิงค์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ นะคะ เราจะมีห้องน้ำตรงนี้ให้กับลูกค้าเข้านะคะ มันก็จะมีห้องน้ำ ด้านหลังก็สามารถทะลุ ยังห้องพักได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ ไฟที่เราเก็บของผู้เช่าแต่ละห้องนะคะด้านนี้ก็จะเป็นตู้ control นะคะ ระบบ service ต่างๆ เนาะ แล้วก็สามารถ เปิดออกไปยังด้านนอกได้เลยนะคะ นี่ เปิดออกไปยังด้านนอกนะคะ อันนี้พื้นที่296ตารางวาเนี่ย เดินก็เมื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างค่อนข้างเยอะนะคะ เดิมทีเดียวที่เจ้าของสร้างไว้นะคะลงทุนสร้างสิ่งปลูกสร้างไปอะค่ะมากกว่า13ล้านนะคะเฉพาะสิ่งปลูกสร้างไม่รวมที่ดินนะคะที่ดินตรงนี้นะคะข้างเคียงที่เขาขายกันอยู่นะคะ1งานเนี่ยค่ะที่ติดถนนเนี่ยเขาขายอยู่3ล้านแล้วนะคะเฉพาะตัวที่ดิน อันเนี้ยที่ตีเลยอะที่เนี่ย3งานนะคะแล้วที่ถมเรียบร้อยแล้วถมสูงนะคะไอ้ที่1งาน3ล้านเนี่ยคือที่ยังไม่ได้ปรับถมเนาะ ให้ลูกค้าก็ลองบวกลบคูณหารดูก็ได้นะคะ เดิมที่ประกาศขายแรกๆเลยอะค่ะ เจ้าของแจ้งว่าเขาขายไว้ 15 ล้านนะคะ แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจ ขนาดนี้นะคะ เจ้าของก็เลยบอกว่า อยากรีบใช้เงินละ ก็ปรับลดมาเรื่อยๆนะ ตอนเนี้ยเป็นราคาสุดท้ายที่ 9,900,000 บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งนะ เป็นบ้านที่ทำเลดี ตรงนี้เหล่งมองว่า รีโนเวทน้อยมาก ลูกค้ามาทำความสะอาด หรือว่าอาจจะมาเก็บสีนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถ อยู่ได้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากทราบพิกัดนะคะ ก็ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว ถนนเส้นบายพาสนะคะ อยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงเนาะ เส้นบายพาสนะคะ หรือวัดระยะจากตัว โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลนครนายก 2 กิโล สถานีขนส่งผู้โดยสารของจังหวัดนครนายกนะคะ 2 กิโล โลตัสนครนายกนะคะ 2 กิโล แมคโครนครนายก 3 กิโล เขื่อนขุนด่าน 20 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 76 กิโลนะคะ ตรงนี้เป็นหมู่ 7 นะคะ หมู่ 7 ของตำบลบ้านใหญ่นะ เป็นเขตติดต่อเขาพระเนี่ยค่ะ ข้ามคลองไปก็เป็นตำบลเขาพระละ ไฟฟ้านะคะเนี่ยเจ้าของดึงไฟฟ้า 3 เฟสไว้ด้วยนะคะ แล้วลูกค้าจะมาทำที่พักร้านอาหารนี่ก็เหมาะเลยนะคะประปาก็เป็นส่วนภูมิภาคเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ